ฉันใดก็ฉันนั้นคนที่มีญาติอยู่พร้อมหน้าก็ย่อมมีผู้คอยช่วยเหลือปะทะมรสุมชีวิตให้หลายคนที่หนักก็กลายเป็นเบาเมื่อเราทำดีก็มีหลายคนช่วยสนับสนุน มาต่อกันครับนะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับของเรื่องการสงเคราะห์ญาตินะเป็นเรื่องของวิธีสงเคราะห์นะครับ วิธีสงเคราะห์ความมุ่งหมายของการสงเคราะห์ญาติอยู่ที่การผูกสามัคคีคือรวมน้ำใจของญาติให้เป็นปึกแผ่นไม่ให้แตกแยกกระจัดกระจายกันเพราะฉะนั้นวิธีสงเคราะห์ก็ใช้หลักสังคหวัตถุสี่คือ หนึ่ง ทาน สอง ปิยวาจา สาม อัตถจริยา สี่ สมานตตานะครับทานก็คือการให้เนาะปิยวาจาก็คือการพูดจาน่ารักนะครับอัตถจริยาก็คือการบำเพ็ญประโยชน์แก่กันแล้วก็สุดท้ายนะไอ้สมานตตาเนี่ยก็คือการวางตัวให้สมกันนะครับข้อที่หนึ่งทานคือการให้สิ่งของหมายถึงการเอื้อเฟื้อแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ให้ของฝากยามเยี่ยมเยียนให้ของขวัญยามมงคลให้ของกินของใช้ยามตรุษยามศาสตร์ตลอดจนให้ทุนรอนทำมาหากินงานเหล่านี้รวมเรียกว่าทานเป็นการสงเคราะห์ญาติอย่างหนึ่งข้อสองปิยวาจาพูดจาต่อกันด้วยคำสุภาพอ่อนโยนไม่ด่าทอหยาบคายต่อกันเวลาร้องเรียกก็ใช้คำอันเป็นเกียรติตามศักดิ์ของญาติเช่นเรียกลุงเรียกป้าเรียกน้าเรียกอาเรียกพี่เรียกน้องอันเป็นภาษาของคนรักใคร่กันถึงจะโกรธเคืองขัดใจกันก็ไม่แช่งชักหักกระดูกหรือนินทาว่าร้ายข้อสามอัตถจริยาทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ญาติคือช่วยเหลือญาตินั่นเองเมื่อญาติมีธุระการงานเช่นแต่งงานบวชนาคเจ็บป่วยเป็นความการศพการเมนเป็นความก็คือหมายถึงว่ามีเรื่องนะครับและอื่นๆญาติจะต้องแสดงตัวเพื่อให้ความช่วยเหลือหรืออย่างน้อยก็ให้กำลังใจกันผ่อนคลายความคับขันและความว้าเหว่ข้อสี่สมานตตาคือการวางตัวกับญาติโดยเหมาะสมกับฐานะเคารพต่อญาติผู้ใหญ่เอ็นดูญาติผู้น้อยไม่แสดงอาการเย่อหยิ่งจองหองหรือดูหมิ่นดูแคลนแม้ว่าตนจะมีฐานะแตกต่างกันอย่างไรก็ตามทั้งนี้แสดงผลให้เห็นเป็นตัวอย่างถ้าท่านผู้ใดสนใจอยากทราบรายละเอียดของธรรมะหมวดสังคหวัตถุกรุณาดูในพุทธวิธีครองใจคนเนี่ยเล่มนี้ผมว่าจะเอามาอ่านให้ฟังต่อจากเล่มนี้นะต่อจากเล่มมงคล มงคลมงคลสูตรเนี่ยนะเรื่องพุทธวิธีครองใจคนเนี่ยนะผมมีอยู่นะครับมงคลเกิดจากญาติสงเคราะห์นะครับญาติสงเคราะห์ก็คือสงเคราะห์ญาตินะเป็นคือถ้าแปลเป็นไทยก็คือมงคลที่เกิดจากการสงเคราะห์ญาตินั่นเองนะครับเทวตาภาสิตว่าสาธุสัมภหุลายาติอปิรุขาอรัญญชาวาโตวหติเอกัตถังพระหันตังปิวะนับปะติงโอ้โหอ่านยากเว้ยถอดใจความว่าต้นไม้ที่เกิดรวมกันเป็นป่าดงแต่ละต้นย่อมช่วยปะทะลมพายุให้แก่กันจึงยืนต้นอยู่ได้นานผิดจากต้นไม้ที่เกิดอยู่โดดเดี่ยวแม้จะเป็นไม้เจ้าป่าสูงใหญ่ก็ตามมันโต้พายุตามลำพังและโค่นลงได้โดยง่ายฉันใดก็ฉันนั้นคนที่มีญาติอยู่พร้อมหน้าก็ย่อมมีผู้คอยช่วยเหลือปะทะมรสุมชีวิตให้หลายคนที่หนักก็กลายเป็นเบาเมื่อเราทำดีก็มีหลายคนช่วยสนับสนุนเพราะฉะนั้นการสงเคราะห์ญาติจึงเป็นสิริมงคลนะครับ ก็จบไปเนาะมงคลข้อต่อไปก็เป็นเรื่องของการทำงานไม่มีโทษนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาต่อกัน Ep หน้านะครับสำหรับ Ep นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน Ep หน้าครับ